สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเนาะกะมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมพบกันยามแลงนะคะสิบห้าท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมาติดตามตัวเลขความฝันของแม่บัวนะคะฝันตองวดนะคะคืนนี้กับฝันเอ้ยเมื่อคืนนี้กับฝันนะคะผึ่งฝันมันหมาดกับมีนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนหน้านี้นะคะได้สอบถามแม่บัวแล้วนิดๆหน่อยๆนะคะท่านผู้ชมแม่บัวฝันว่า มีแม่มีเอ่อแม่นางหรือว่าแม่นางไม้นะคะท่านผู้ชม
มีนางไม้
ออกมาจากต้นมะม่วง บักม่วงแล้วก็มาบอกเป็นตัวเลขนะคะเดี๋ยวเรื่องเล่าสิเป็นมาจังใดนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็เลยว่าสิพาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะไปติดตามไปสอบถามเบิ่งความฝันกับแม่บัวกันนะคะท่านผู้ชมไปกันค่ะก่อนไปนะคะมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องไอสตาร์ชาแนลนำนำนะคะท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกราบสวัสดีแม่บัวค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ะ
สวัสดีครับแม่บัว
มื้อ
เอาสิผ้า
ฝันต่อ ฝันต่องวด
ฝันตองหวดแม่นบ่แม่เนาะ
แม่น ฝันเมื่อคืน
นะคะ
เมื่อวานนี่ล่ะ ต่องวด
แม่บัวฝันตองหวดนะคะท่านผู้ชมเลยว่าสิพามาติดตามตัวเลขมาสอบถามเบิ่งความฝันกับแม่บัวนะคะว่าฝันตองหวดนะคะท่านผู้ชมฝันว่าจังใดนะคะบ่พูดผ่านทำเพลงเนาะบ่เว้าหลายนะคะสิพาไป ฟังกันเบิ่งนะคะว่าแม่บัวฝันว่าจังใดนะคะแม่ฝันว่าจังใด
ฝันว่าได้ไป กลับไปสมโภชคือเก่าใส่สูทขาว พ่อเทืองไปส่งคือเก่าล่ะ ไปกลุ่มแม่บัวนั่นล่ะ สี่ห้าคน
อืม ที่เคยไป
แม่นที่เคยไปนั่นล่ะ พากันไปสมโภช ไปบัดคนบักหลายหนึ่งเนาะ แนวไปสมโภชเนาะ
จ้ะ
มีแต่ใส่ผู้ใส่สูทขาว ใส่สูทขาวผู้นั้นก็ใส่ผู้นี้ก็ใส่ พ่อเทืองไปส่ง ขี่รถคันนี้ล่ะไปส่ง
จ้ะ
บัดนี้พากันลงไป ลงไปก็นั่ง นั่งเรียงกันล่ะ สี่ห้าคน
จ้ะ
สี่ห้าคนนั่งเรียงกัน แม่ แม่ แม่บัวนั่งใกล้ต้นบักม่วง ใกล้ต้นบักม่วง นั่งพอ พอในความฝันน่ะนั่งได้พอครึ่งเที่ยงคืนว่าซั่นซะ
จ้ะ
นั่งได้เที่ยงคืน บัดนี้ก็ นั่งบัดนี้ นั่งหลับตา นั่งหลับตาสมาธิเนาะ แล้วก็สวดอิติปิโสน่ะ คือบ่เคยไปแม่นบ่ล่ะ ไปก็ได้ตรวจ สวดอิติปิโสแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
มันสวดไปสวดมาบัดนี้ คือนางไม้นี่ล่ะ ออกมาจากต้นม่วง ออกมาจากต้นม่วง
จ้ะ
ต้นม่วงต้นมันอยู่แม่บัวนั่งเคียงข้างต้นม่วงแม่น
ที่นั่งไกลๆเนาะ
มันออกมาบัดแม่บัวก็นั่งหลับตาอยู่บัดนี้ เพิ่นออกมาเพิ่นมาจับแขนแม่บัว แม่บัวก็ตื่นสะเดิดคือกัน ตื่น
ตกใจ
ตกใจตัวแนวนั่งหลับตาอยู่เนาะ นั่งสวดอิติปิโสอยู่ ก็สิตื่นตัว <laughs> เลยออกมาเนาะ มานั่งเฮียงข้างจับแขนแม่บัวไว้ เพิ่นเลยว่า สวดให้มันให้มันได้สามชั่วโมงเด้อว่าซั่นสวดอิติปิโสนั่นนั่งสมาธินำสวดไปนำมันได้สามชั่วโมงเพิ่นว่าได้สามชั่วโมงแล้วก็สิได้ดีเพิ่นว่าสิได้ดีสิสิเห็นสิ่งที่บ่เห็นก็สิได้เห็นนั่นนะเพิ่นว่าจั่งซี้
จ้ะ อืม
แม่นบ่ล่ะสิ่งที่บ่เห็นจั่งซี้มันก็เห็นนั่นนะเห็นบัดก็นั่งสวดไปสามสามชั่วโมงสามชั่วโมงเต็มๆนี่ล่ะ
ครบสามชั่วโมง
ครบสาม
ครบสามชั่วโมงบัดนี้เห็นตัวเลขลอยมาลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้นนะเฮี้ยงเฮี้ยงกันขึ้น
โอ้แล่นขึ้นแล่นขึ้นจังซี่นี่
แม่นแล่นขึ้นจั่งซี้ล่ะ
โอ้แล่นขึ้นแนวตั้ง
อ๋อ
แม่นแล่นขึ้นแล่นขึ้นมันนึกมันก็ลุบลงอีกเด้บัดนี้
เอา
มันสวดใหม่บัดนี้สวดอิติปิโสใหม่
สามชั่วโมงใหม่
แม่นสวดใหม่สวดมันก็ขึ้นมาอีกบัดนี้โตลอยมาแดงจึ่งครึ่งอยู่บัดนี้ตัวเลข
ตัวแดงจึงคืงเลยบ่
โตแดงจึ่งครึ่งเลยโตใหญ่พร้อม
ลอยขึ้นเป็น
เห็นชัดๆเลย
แนวตั้ง
จักตัว
สามตัว
โอ้สามตัวแดงจึงคืง
เออเห็นลอยมาขึ้นเลยนั่งสวดแฮ่งสวดแฮ่งขึ้นวันซาเลขนั่นสวดอิติปิโสนั่นขึ้น
โอ๊ต
อื
ขึ้นขึ้นเลย
ม
เพิ่นก็เลยดึงแขนว่าเอาสวดสวดดังๆเพิ่นว่าสวดดังๆดังๆเอาหนักๆเพิ่นว่า
โอ้ยสวดไปอีก
เพิ่นว่า แม่นเพิ่นบอกให้สวดนั่นนางไม้นั่น
อืมจ้ะ
สวดขึ้นมันก็ขึ้นมามันก็เป็นเลขศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แม่นโตแดงจึ้งคืงเลย
ศูนย์เจ็ดเก้าเด้อครับท่านผู้ชม
แฮ่งสวดแฮ่งขึ้นวันซะ
จ้ะ
ตัวเลขนั่น
สมสมคำเพิ่นว่า
แม่นสมกว่าคำเพิ่นว่าว่าสวดนี่สิมีอิหยังขึ้นมามีสิมีได้ดีนั่นนะ
สิมองเห็นสิ่งที่ที่มองบ่เห็น
แม่นสิมี สิมองเห็นที่สิ่งบ่มองเห็นมันก็จะขึ้นนั่นนะจะเห็นเพิ่นว่า
อื ม
เพิ่นบอก
ก็เลยเห็นตัวเลขลอยขึ้นสามตัว
แม่นลอยขึ้นเลย
เต็มเต็มเลย
ขึ้นเต็มหน้าเลยแหล้ว
โอ้แดงจึงคืนครับท่านผู้ชม
ในในความฝันหลับตาอยู่เดะหลับตามันนั่นขึ้นน่ะนะ
หลับตาแต่ว่าก็เห็น
อ๋อเฮาคล้ายๆว่าเฮานั่งสมาธิแล้วก็สวดไปนำ
แม่นนั่งสมาธิสวดไปนำ
แล้วมันก็จะว่าก็ขึ้นในมันจะเห็นในเป็นภาพ
เออมันก็ขึ้นขึ้นลอยขึ้นมันก็ขึ้นแม่นขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ลุบลงอีกแล้วก็สวดเพิ่นว่าสวดสวดดังๆเพิ่นว่าอันนางไม้บอกให้สวดนั่นนะผู้เพิ่นนั่งข้างเพิ่นจับแขนไว้เดะ
ครับ
บ่ปล่อยเลยเดะ
ตัวสีแดงเลยบ่แม่บัว
แม่นสวดแฮ่งสวดแฮ่งขึ้นอิติปิโสนั่นภควาน่ะขึ้นอย่างใหญ่เลย
ครับโอ้ยสาธุสาธุสาธุ
แฮ่งแฮ่งขึ้นบัดนี้แฮ่งสวดแฮ่งขึ้น
แฮงชัดเจนเลย
แม่นแฮ่งชัดเจนเลยบาดนี้
ครับ
พอสามชั่วโมงปุ๊บ ตัวเลขนี่สิหยุดเลยบัดนี้
ครับ
หายไปเลยบ่
บ่หยุดอยู่ต่อหน้านั่นล่ะ
โอ้สิหยุดจึกจังซี่แม่นบ่
แม่นสิหยุดจึกเลยสามชั่วโมงสวดสามชั่วโมงนั่น
โอ้
คือเฮากดโทรศัพท์ค้างไว้นี่
แม่นคือมันค้างไว้นี่ล่ะ
ครับ
โอ้คันคันสวดนี่ตัวเลขมันจะแล่น
บัด แม่นมันจะแม่นมันจะลอยขึ้นมานะเพราะเพราะเพิ่นว่าสวดให้มันได้สามชั่วโมงเด้อเพิ่นว่านั่งสมาธินำสวดไปนำเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ครับครับครับ
บัดนี้ก็นั่งสวดพอได้สามชั่วโมงปุ๊บตัวเลขก็หยุดคือกัน
อื
เช้าสวดก็หยุด
ม
ครับ
ตัวเลขนั่น
เออ
ครับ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 
ก็มีศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าตัวแดงจึ้งคืงอยู่
สามตัวเลย
สามตัว
โอ
เลขสองตัวล่ะครับแม่บัวบาทเนี่ย
้
สองตัวบ่ได้ได้แต่สามตัว
บ่ได้เนาะครับครับอุ้ยสามตัวไก่แห่งเอาโชคใหญ่เนาะเพื่อนเนาะเอารางวัล
บ่ว่าแล้ว
เพิ่นให้สามตัวเลย
ใหญ่เลย ครับผม
ตัวแดงจึ้งคืงเลย
ครับ
บัดพอพอพอเช้าปุ๊บเลขก็นั่น
ก็หยุดอยู่จึก
ก็ก็หยุดจึก
ครับ
บัดบัดเพิ่นเลยจับแขนได้เพิ่นก็เลยว่าสิเมือก่อนเด้อเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นก็บอกแม่บัวอีกยามสิเมื่อ
แม่นสิเมือก่อนเด้อเพิ่นว่าได้แล้วล่ะเพิ่นว่า
อืม บ้านเพิ่นอยู่ไกลบ่บัดนี้
ก็ต้นม่วงนั่นเด้
โอ้อยู่ในตัวกกม่วงนั่นล่ะ
แม่นออกอยู่ต้นม่วงเลยออกจากต้นม่วงนั่นล่ะ
ครับ
ถือว่ามาบอกตัวเลขโดยเฉพาะ
ต้นม่วงนี่ก็ต้นนั่นนั่นวัดนั่นคือคืออยู่วัดป่าน้อยนี่ล่ะเพราะว่าวัดป่าน้อยเคยได้ไป
อืม คือวัดที่แม่บัวไปอัน
แม่นไปสมโภชนั่นล่ะแม่น
สมโภช อืม
วัดป่าน้อย
เอาอีกจังไดต่อบัดนี้
เพิ่นอาจจะนำมาให้โชคก็ได้เด้เนาะครับ
เพิ่นก็
เพราะว่าเคยไปสมโภชอยู่หั่น
ไปสมโภช
อืม
แม่น
นั่นถือ
ครับ
แม่นอยู่
เพราะว่าแม่บัวบ่ได้ไปหลายปีแล้วเด้
ครับเพิ่นอาจจะถามหานะ
จ้ะ
แม่นก็เลย
ครับผม
จังคือจังไดจังไปฝันเห็นก็ยังว่า
โอ้ขนคิงลูกยาวเลย
อืม
สร้างไปฝันเห็นใส่สูทขาวไปอย่างดีเลยแม่บัวพวกแม่บัวไป
ครับ
จ้ะ
สมโภชนั่น
หลังจากที่เพิ่นเข้าไปแล้วกลับไปแล้วแม่ฝันว่าจั่งใดอีกบ่
กลับไปแล้วมันมันมันก็มันก็ฮอดตีหนึ่งตีตีสองตีสามตีสี่ตีสี่ตีสี่ก็พากันล่ามา
จ้ะ
อ๋อ
ล่ามาก็มาขึ้นรถพ่อเทืองคือเก่าแล้วเพิ่นไปรับก็ไป
เมื่อบ่บัดนี้
แม่นหูเมื่อตัวไปเข้าห้องน้ำตีสี่
<laughs> ก็เข้าห้องน้ำเมื่อปั๊บบ่เนาะ
เออหูเมื่อโลด
หนูคือจั่ง แม่คือจั่งว่า
เอาได้ยินว่าเมื่อคืนนี่อีกวันมาดเมื่อคืนนี่
เออเมื่อคืนนี่ฝันฝันหมาดๆเลย
เออ
ว่า
ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดปวก
ฝันเมื่อคืนนี่
เห็ด แม่นฝันเมื่อคืนนี่เห็ดปวกก็มีแต่ดอกใหญ่ๆใส่กระตาหน่อยได้สองกระตา
ครับ
โอ้
สวดจุ่มปุ่มอยู่เป็นแผ่นอยู่เห็ดปวกแหมมันเป็นจุ่มขึ้นจุ่มขึ้นคือนิ้วมือนี่นะ
ไปเก็บหลายคนอยู่บ่
ปรากฏว่าคือมีตุ๊กตาผู้หนึ่ง
โอ้ไปกับตุ๊กตา
ไปกับตุ๊กตากับผู้เฒ่าผู้หนึ่งมาถามซื้อ
เออ
ถามซื้อเห็ดปวกกิโลเท่าใดเพิ่นว่า บัดตุ๊กตาก็เลยว่าแม่แม่เพิ่นมาซื้อเห็ดปวกเพิ่นว่า
เออ
ก็เลยว่าเห็ดปวกกิโลหนึ่งสามร้อยพู้นแหล้วว่าซั้น
สามร้อย
แม่นกิโลละสามร้อยเห็ดปวก
อืมคุณยายเพิ่นเอาบ่ล่ะบัดนี้
ยายนั่นก็เอา
โอ้สามร้อยเก่า
ซื้อ
เฮ้ยอาจจะได้อาจจะมีสองตัวหรือเปล่า
เอา โลละสามร้อย
อืม
เห็ดปวกมันแพงเดะมันแพงเห็ดปวก
อืม
มันแพงเพิ่นก็เลยซื้อจกเงินมาสามใบแดงจึ่งคื่งคือกัน
โอ้สามใบแดงจึ่งครึ่งอีก
ครับ
แม่น จกมาให้นั่น
สิบ่แม่นสามสามบ่ล่ะพ่อเทือง
บ่บ่บ่จักตรงนี้เพราะเที่ยงบ่ขอแปลเนาะ
อาจจะเป็นสามศูนย์หรือเปล่า
อืมสามศูนย์สามสามศูนย์บ่
สามศูนย์ศูนย์สามก็ออกไปแล้วตั่ว
ครับ
ก็ก็บ่ขอแปลแล้วแล้วแต่เอฟ
ไปออกศาลบ่
ซีเพิ่นสิแปลเพราะว่าฝันว่าได้เฮ็ดได้สิ่งได้ของคล้ายๆว่า
มัน ไปเก็บแล้วแม่นบ่ล่ะขายเห็ดปวกให้ยายแล้ว มันไปเห็นเห็ดเพาะฝ้ายบัด
เอา
แตกเป็นคู่อยู่บัดนี้
โอ้มีแต่แนวใด
เออแตกเป็นคู่ขาวจูนพูนอยู่ แม่บัวก็ วางกะตาไว้ก็เก็บเอาเก็บมากองไว้
ควดเอาควดเอา
กวาดเอากวาดเอาแล้วก็มากองไว้ กองแล้วก็ใส่กะตาน่ะ
เต็มมะยะ
เต็มอาญะคือกัน
อืม
มันสิแม่นเลขตัวนี้บ่หรือจั่งใดแม่แม่บัวก็บ่รู้คือกันเนาะ
เลขของ ของแม่อันนั้นเนาะอิหยังก็นางไม้แต่แม่นางไม้เพิ่นมาบอกบ่ครับท่านผู้ชมว่าว่า
นางไม้
คืนแรกนั้นแม่บัวก็ฝันแต่แม่นางไม้มาบอกอิหยังก็ล่ะเหรอ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเก้า
เก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าแต่ว่ามื้อคืนที่สองก็จะได้เฮ็ดปวกเฮ็ดเฮ็ดเพาะจังซี่นะครับท่านผู้ชมคล้ายๆว่าได้สิ่งได้ของมีน้ำซ้ำยังมีคุณยายมาถามซื้อสามร้อยเพิ่นก็ซื้อเอาเงินใบแดงๆให้ มันคล้ายๆว่าเออตัวเลข ได้แล้วบัดนี้มันคล้ายๆว่าฝันอีกคืนหนึ่งมันได้สิ่งได้ของนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตรงเฮ็ดปวกเฮ็ดเพาะนี่พอเที่ยงบ่ขอแปลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะแปลเอาเพราะว่าตัวเลขของแม่บัวก็มีอยู่แล้วก็คือศูนย์เจ็ดเก้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ กระเบิดเป็นบ่ได้เฮ็
เบิดแล้ว
มาแล้ว
ดพอแล้วกระเบิดเป็นบ่อ๋อ
เบิดฝันสั้นสั้นเมื่อคืนฝันบ่หลาย
ครับผมว่าสั่นเฮากะ เดี๋ยวจะให้แอดมินเขาเขียนใส่สมุดให้พี่น้องได้แคปหน้าจอให้เบิ่งเนาะเพราะว่าแม่บัวกะมีตัวเลขคือศูนย์เจ็ดเก้าแต่ว่าขึ้นที่สองนี่เก็บได้เฮ็ดปวกกับเฮ็ดเพาะแล้วก็ขายให้คุณยายผู้เฒ่าๆมาซื้อกิโลละสามร้อยก็ท่านผู้ชมลองพิจารณาเองครับผมเนาะก่อนเราจะไปชมตัวเลขจากแอดมินของเราก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่บัวครับผม
จ้าหวัดดีจ้า
ที่ให้ความฝันดีๆเนาะไผมากก็ลอง
สวัสดีครับแม่บัวสวัสดีครับ
ไผมากจังเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมถ้าบ่มักก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะบางครั้งคนเฮามันก็ฝันก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแต่งวดที่ผ่านมายอมรับอยู่ของแม่บัวหลุดแต่ว่า
จ้า
แต่ก่อนนั่นก็เคยเข้าครับเนาะ
ใกล้เคียงเนาะ
ถึงว่าได้นำเสนอบอกพี่บอกน้องเอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขนำอันนี้มีของเฮาเขียนใส่สมุดให้พี่น้องได้เบิ่งหน้าจอได้แคปหน้าจอให้เบิ่งเนาะ
ท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของแม่บัวนะคะ เลขแอดมินขออนุญาตเอ่นว่าเลขแม่แม่นางใหม่นะคะท่านผู้ชมเนาะมาบอกสามตัวแดงจึงคืงนะคะศูนย์เจ็ดเก้า ก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ ตัดเลนกันเบิ่งเนาะอาจจะเป็น ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด และก็มีมาเพิ่มนะคะ อันนี้ก็แอดมินเขียนไว้ให้เบิ่งก็เพื่อเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมพิจารณากันเอาเองนะคะ สามสิบ ที่มีผู้เฒ่ามาขอซื้อเฮ็ด เฮ็ดปวกกับแม่บัวนะคะ ในราคา สามร้อยกับพิจารณากันเบิ่งนะคะแอดมินก็มาติดตามก็เพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ คลิปหน้านะคะจะไปติดตามตัวเลขอยู่หมองใดนะคะท่านผู้ชม แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องไอสตาร์ชาแนลสตาร์ดาชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ